หวัดดีครับเพื่อนๆที่กำลังติดตาม DaVinci ตอนนี้ก็เริ่ม EP 3 แล้ว ก่อนอื่นผมขอกำลังใจช่วยกดไลค์ให้กันทีนะครับ ถือว่าช่วยค่าน้ำกันเรามาเริ่มกันดีกว่า ในเมืองอิตาลีศตวรรษที่ 15 ผู้คนที่ป่วยและไม่สามารถหาคำอธิบายได้ จะถูกมองว่าเป็นการถูกปีศาจสิง พวกวาติกันได้ส่งบาทหลวงมาทำพิธีไล่ผีให้กับผู้ป่วยทั้งหลาย แม้แต่แม่ชีก็ไม่ปลอดภัยจากการถูกทรมานจากวิธีนี้จนตาย ส่วน DaVinci เขาเพิ่งไล่ทหารยามของพระสันตะปาปาไปด้วยปืนใหญ่หลายลำกล้องใหม่ที่สร้างขึ้นมาใหม่ของเขา และตอนนี้พวกวาติกันก็กำลังเริ่มตอบโต้กองทัพโรมันที่กำลังจะมาเคาะหน้าประตูเมืองฟลอเรนซ์ แล้วก็เรื่องแปลกๆที่มันเริ่มเกิดขึ้นในเมือง ผู้หญิงที่เปื้อนไปด้วยเลือดเดินไปตามท้องถนน เธอกรีดร้องและร้องไห้เหมือนคนเสียสติ เพื่อนของ DaVinci เวเนซ่าเธอจำได้ว่าหญิงคนนี้เป็นแม่ชีในคอนแวนต์เพราะเธอเองก็เติบโตในคอนแวนต์ แม่ชีเธอถูกสาปแช่งจากตระกูลเมดิชีผู้ปกครองเรื่องการร่วมประเวณีในสายเลือดและการดูหมิ่นศาสนา โดยกล่าวว่าพวกเขาได้นำคำสาปมาสู่ฟลอเรนซ์ จากนั้นเธอก็จับดาบของทหารยามและก็ฆ่าตัวตายตรงนั้นบนถนน โลเรนโซ เมดิชีผู้ปกครองในฟลอเรนซ์ได้ส่งจูเลียโนน้องชายของเขาไปตรวจสอบเรื่องนี้ที่คอนแวนต์ในระหว่างทาง ก็มีแม่ชีที่มีท่าทางแปลกๆเดิมมาขวางทางของพวกเขา จากนั้นเธอกระโดดใส่ทหารยามและข่วนหน้าพวกเขา จูเลียโนพยายามควบคุมตัวเธอ แต่ก็มีแม่ชีอีกคนเข้ามาโจมตีพวกเขา แต่ทว่าสิ่งที่น่าขนลุกจริงๆ มันยังมาไม่ถึง เมื่อพวกเขามาถึงเมืองคอนแวนต์มันดูเงียบสนิท และไม่มีใครเหลือสักคน ทหารยามที่ตกใจกลัวรีบเข้าไปจูบเท้าของรูปปั้นนักบุญแอนโทนี พวกจูเลียโนค่อยๆ เปิดประตูเข้าไป และก็พบว่าสถานที่แห่งนี้กลายเป็นโรงพยาบาลชั่วคราว แม่ชีจำนวนมากถูกมัดไว้กับเตียง และทำท่าทางเหมือนกับถูกปีศาจสิง DaVinci เขาก็เห็นว่าวาเนซ่าเธอก็เสียสติไปอีกคน เธอเป็นเพื่อนที่ดีของเขาและเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ยอมเป็นนางแบบให้งานศิลปะของเขา เขาจึงทิ้งทุกอย่างและมุ่งหน้าไปยังคอนแวนต์แต่วาเนสซ่าเธอเสียสติไปแล้ว เธอคร่ำครวญด้วยความเจ็บปวดราวกับร่างกายของเธอกำลังลุกเป็นไฟ หัวหน้าแม่ชีไม่ยอมให้ DaVinci ช่วยเธอ เพราะคิดว่าศิลปะสกปรกของเขามันจะช่วยพวกปีศาจ จูเลียโนเขาสงสัยว่ามันต้องเป็นโรคระบาดชนิดหนึ่ง และไม่ใช่การถูกปีศาจสิงแน่ๆ DaVinci เองก็ไม่เข้าใจว่าโรคอะไรที่มันจะระบาดได้รวดเร็วขนาดนี้ พวกเขาเริ่มคิดหาต้นตอของโรคระบาดนี้ หรือว่ามันเป็นการวางยา DaVinci เขาเริ่มนึกถึงเห็ดหลอนประสาทและพวกเห็ดพิษเป็นอันดับแรก แต่ทว่าพวกทหารยามก็พยายามช่วยกันหา แต่ก็ไม่เจอว่ามีเห็ดแบบนั้นแถวคอนแวนต์พวกเขายังตัดเรื่องนี้ออกไป จากนั้น DaVinci ตรวจสอบที่ห้องศิลปะ แล้วก็พบว่าปรอทมันผสมในสีมากเกินไปอาจทำให้เกิดพิษได้ แต่ทว่ามันก็เป็นทางตันอีกเช่นเคย แต่ตอนนั้นก็ได้มีบิชอปเมอร์คิวรีแห่งวาติกันก็ปรากฏตัวขึ้น เพื่อจะมาทำพิธีศักดิ์สิทธิ์ไล่ผี ส่วน DaVinci สงสัยว่าพวกวาติกันรู้เรื่องเหล่านี้ได้อย่างไร แต่หัวหน้าแม่ชีก็ดูจะเชื่อใจบิชอปเป็นมาก พร้อมขอร้องให้เขาช่วยเหลือแม่ชีที่เสียสติเหล่านี้ แต่ทว่าการช่วยเหลือของบิชอปก็ไม่ได้ผล แถมยังถูกแม่ชีพูดจาดูถูกเขาต่างๆ นานา เธอด่าว่าแกคิดถึงแต่เรื่องอย่างว่ากูขอสาบานต่อพระเจ้าผู้มีชีวิตอยู่จริง ต่อพระเจ้าที่แท้จริงเลยนะ มึงเลิกหลอกผู้หญิงได้แล้ว มันทำให้บิชอปหมดความอดทน และก็ได้บีบคอเธอจนตาย แต่บิชอปกลับพูดว่าเธอได้รับการไถ่บาปแล้ว แล้วเหล่าแม่ชีก็สวดให้เธอ DaVinci เขาตกใจมากและก็เริ่มต่อว่าบิชอปในการกระทำของเขา แต่วาเนซ่าอาการของเธอก็ทรุดลงอย่างกระทันหัน และเธอก็ยังมาจูบ DaVinci อีก ส่วนบิชอปต้องการไล่ผีให้เธอด้วย แต่ DaVinci ห้ามไว้และยืนยันที่จะให้โอกาสตัวเธอได้ต่อสู้กับปีศาจนั้นเพียงลำพัง และเขาขอเวลา1วันเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงนี้ ในขณะที่แม่ชีคนอื่นๆ ก็เริ่มสวดภาวนา DaVinci เขาเริ่มทดสอบทฤษฎีของเขา แต่ก็ยังไม่พบอะไร แต่ทันใดนั้นมันก็เกิดความวุ่นวายขึ้น เมื่อทหารยามคนหนึ่ง เริ่มเสียสติและเข้ามากำลังทำร้ายผู้คน DaVinci มองดูแล้วพยายามนึกย้อนเหตุการณ์ว่าทหารคนนี้ไปทำอะไรมาบ้าง แต่แล้วบางสิ่งมันก็สะกิดในความคิดของ DaVinci เขาเห็นว่าทหารยามคนนี้และนางชีทุกๆคนทำสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน ก็คือจูบเท้ารูปปั้นของนักบุญแอนโทนี DaVinci เขาสั่งให้นิโก้ไปจับหิ่งห้อยใส และการเปล่งแสงของพวกมันก็สามารถส่องดูพวกสารบางชนิดได้ แน่นอนว่าจะเห็นกลุ่มสีแดงปรากฏขึ้นที่เท้าของรูปปั้น ปริศนามันได้คลี่คลายแล้ว เพราะมันก็คือเชื้อราเออร์กอตซึ่งมันจะทำให้เกิดอาการปวดแสบปวดร้อนและเห็นภาพหลอน มันเห็นได้ชัดว่ามีคนมาป้ายเชื้อแบคทีเรียนี้บนรูปปั้น และเมื่อทุกคนที่ไปจูบมันก็เสียสติ บิชอปก็หาว่า DaVinci นั้นพูดเรื่องไร้สาระ แต่ DaVinci ก็บอกว่าบิชอปต้องการที่เผาแม่ชีเพื่อชำระล้างพวกเธอ มันทำให้บิชอปถึงกับเงียบไปเลย เพราะเห็นได้ชัดว่ารู้ว่า DaVinci นั้นจับได้แล้ว ส่วน DaVinci รีบสั่งยาฆ่าเชื้อ และบอกให้หัวหน้าแม่ชีใช้ปลิงเพื่อทำการดูดเลือดเอาพิษออก ส่วน DaVinci เองเขาก็เริ่มรู้สึกเจ็บปวด และเริ่มเห็นภาพหลอนเช่นกัน มันอาจเป็นเพราะว่าที่วาเนซ่ามาจูบเขา แต่ก็โชคดีที่หัวหน้าแม่ชีได้ใช้วิธีการรักษาตามที่เขาบอก ส่วนบิชอปเมื่อรู้สึกว่าอำนาจของตนถูกทำลาย ก็ได้เดินออกไปอย่างหัวเสีย DaVinci เขาสามารถขัดขวางแผนการของพวกวาติกันไปได้อย่างหวุดหวิด แต่สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือ ใครคือคนที่ป้ายเชื้อแบคทีเรียบนรูปปั้น และมันก็คือโดนาตี้นั่นเอง ผู้หญิงที่เขาหลงรักหัวปักหัวปั๊มส่วนแผนการของพระสันตะปาปาที่จะก่อกวนฟลอเรนซ์จากภายในมันก็ล้มเหลว ดังนั้นเขาจึงส่งให้เรียริโอไปยึดเหมืองแร่ดีบุกของตระกูลเมดิชี เรียริโอผู้โหดเหี้ยมเขาได้สั่งให้ฆ่านักขุดแร่ทั้งหมดทีละคน การกระทำแบบนี้จะตัดเส้นทางเงินสดจำนวนมากของตระกูลเมดิชีและเป็นการประกาศสงครามกับฟลอเรนซ์โดยตรง โลเรนโซ เมดิชีผู้ปกครองในฟลอเรนซ์เขาโกรธมากกับการกระทำเช่นนี้ เขาเริ่มรวบรวมคนระดับหัวกะทิเพื่อช่วยกันแก้ไขเรื่องพวกนี้ จากนั้นเขาก็ขี่ม้าไปเพื่อไปคุยกับเรียริโอ แต่กลุ่มวาติกันต้องการให้ตระกูลเมดิชียกเมืองปีชา และก็ DaVinci ให้พวกเขา DaVinci พูดสวนคืนว่าฉันยอมให้ฉลามกัดไข่ยังดีกว่า ส่วนโลเรนโซเขาก็ภูมิใจ และก็จะไม่มีทางยอมแพ้และทำตาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขามีปืนใหญ่หลายลำกล้องอยู่ในมือพวกเขา แต่ทว่าเรียริโอก็ทำท่าทางหยิ่งยโส เขาก็มีข่าวกรองที่เชื่อได้ว่าฟลอเรนซ์ผลิตปืนใหญ่เหล่านั้นได้เพียงแค่10กระบอกเท่านั้น และแม้ว่ากระสุนทั้ง330 นัดมันจะเข้าเป้าทั้งหมด แต่มันก็ไม่เพียงพอที่จะจัดการกับกลุ่มทหารม้าของโรมันถึง 2,000 นายได้ โลเรนโซเริ่มเปลี่ยนสีหน้า เพราะเขารู้ว่าฟลอเรนซ์เสียเปรียบด้านอาวุธและจำนวนคนเป็นอย่างมาก ส่วน DaVinci เองเขาก็เข้าใจได้ถึงปัญหาของเรื่องนี้ ปืนใหญ่แค่ไม่กี่กระบอก มันไม่สามารถที่จะพลิกสถานการณ์เช่นนี้ได้ เขากำลังครุ่นคิดอย่างหนักแต่ก็คิดไม่ออก ส่วนโดนาตี้เมื่อเห็นว่าเขากำลังเครียดจึงเข้ามาให้กำลังใจเขา ความอ่อนโยนของเธอมันทำให้เขาสบายใจ และพวกเขาก็จบลงด้วยความสัมพันธ์อันเร่าร้อนทำให้ทุกอย่างมันจบลงด้วยความสบายใจ โดนาตี้เธอถูกพวกวาติกันบังคับให้มาสอดแนม เธอจึงพยายามให้กำลังใจ DaVinci ในจัดการกับไอสารเลวาติกัน ส่วน DaVinci เหลือบไปเห็นลูกทับทิมบนเตียง และทันใดนั้นเองเขาก็เกิดความคิดบางอย่าง เขาเริ่มทุ่มเทให้กับการพัฒนาอาวุธใหม่ๆ จนแทบไม่ได้กินไม่ได้นอน ก่อนที่ประกายความคิดนั้นมันจะเลือนหายไป แต่แล้วเขาก็ไปต่อมันไม่ได้ แล้วเวลาก็เหลือน้อยแล้วด้วย พวกหน่วยสอดแนมโรมันได้แอบเข้ามาในฟลอเรนซ์และใช้ม้าโปรยใบปลิวว่าพวกเขากำลังจะโจมตีตอนรุ่งสาง ความกดดันมันเริ่มถาโถมเข้าหา DaVinci เขาเริ่มเห็นภาพหลอน เขาเห็นท้องถนนในเมืองวันพรุ่งนี้เต็มไปด้วยเลือด ในที่สุดเขาก็เริ่มเสียสติ แล้วก็จัดการระเบิดทำลายโรงงานและปืนใหญ่ที่เพิ่งสร้างเสร็จ แรงระเบิดมันทำให้ทุกอย่างพังลงอย่างไม่เป็นชิ้นดี มันทำให้โลเรนโซโกรธจัดเมื่อรู้เรื่องนี้ เพราะหากไม่มีปืนใหญ่เหล่านั้น พวกเขาไม่มีทางสู้กับพวกโรแมนได้เลย ด้วยความสิ้นหวัง เขาขว้างลูกทับทิมใส่ DaVinci แต่ทว่าเมื่อเมล็ดมันแตกกระจัดกระจาย DaVinci มองเห็นแล้วก็นิ่งคิด และแล้วความคิดอันอัจฉริยะมันก็เกิดขึ้น แม้ว่าจะใช้เวลาเพียงแค่ชั่วครู่ ในวันรุ่งขึ้น กลุ่มโลเรนโซก็ขี่ม้ามาถึงนอกเมืองด้วยความหงุดหงิด เขากำลังจะเจรจาขอยอมแพ้กับเรียริโอ แต่ทว่า DaVinci ก็ขัดจังหวะเขาอย่างกระทันหัน ทั้งเรียริโอและโลเรนโซก็คิดว่าพวกเขาเสียสติไปแล้ว แต่ DaVinci เขากลับยิ้มเยาะและได้แสดงให้เห็นสิ่งประดิษฐ์อันใหม่ของเขา มันคือระเบิดคลัสเตอร์ และเมื่อมันระเบิด เศษระเบิดเล็กๆ และชิ้นส่วนโลหะนับร้อยก็กระจายไปทั่ว และมันก็คือฝันร้ายของทหารม้าโรมัน เขาได้แรงบันดาลใจจากลูกทับทิม นอกจากนี้เขายังโชว์ให้เห็นหน้าไม้ขนาดใหญ่ ส่วนเรียริโอก็ดูไม่น่าเชื่อถือ ดังนั้น DaVinci จึงสาธิตรุ่นเล็กให้ดู เรียริโอเขานึกถึงอดีตจากระเบิดกล่องปริศนาในวันนั้น และก็ปืนใหญ่หลายลำกล้องของ DaVinci อีก เขาไม่สงสัยเลยแม้แต่วินาทีเดียวว่า DaVinci จะไม่สามารถสร้างอาวุธร้ายกาจแบบนี้ได้อีก และพวกระเบิดเหล่านี้เพียงไม่กี่สิบลูก มันก็สามารถกวาดล้างทหารม้าของเขาได้แล้ว เรียริโอพูดผสมกับความแค้น แต่สุดท้ายก็ต้องถอยหนีไป ส่วนโลเรนโซก็ยังงงและพยายามทำความเข้าใจว่าพวกเขาเปลี่ยนจากความพ่ายแพ้ให้กลายเป็นชัยชนะได้ยังไง แต่เขากำลังจะเจอเรื่องที่น่าตกใจยิ่งกว่า ก็เพราะว่าหน้าไม้ขนาดใหญ่มันเป็นแค่แบบจำลอง ที่ DaVinci สั่งให้ช่างฝีมือสร้างขึ้นมาในชั่วข้ามคืน มันมีแค่เปลือกนอกเท่านั้น ยอมรับเลยว่า DaVinci เขามีไหวพริบและเฉลียวฉลาดพอๆกับความกล้าหาญของเขา ส่วนโลเรนโซก็ต้องยอมรับเขาอย่างสนิทใจ เมื่อวิกฤตคลี่คลาย DaVinci ก็เริ่มกระหายที่อยากจะออกไปตามหาบันทึกแห่งใบไม้ เขาเริ่มวางแผนที่จะขอให้โลเรนโซสนับสนุนการเดินทางครั้งนี้ เพื่อเป็นรางวัลที่เขาได้ช่วยฟลอเรนซ์เอาไว้ในงานฉลองชัยชนะ DaVinci เขาได้กลายเป็นคนสำคัญไปแล้ว โลเรนโซถึงกับแต่งตั้งให้เขาเป็นหัวหน้าอัศวินแห่งเซนต์จอห์น DaVinci กำลังคุยโวถึงแผนการที่จะเดินทางของเขา แต่ทว่าก็ทหารยามกลุ่มหนึ่งบุกเข้ามาในงาน พวกเขากล่าวหาว่า DaVinci กระทำผิดทางเพศ และเขาจะต้องถูกจับกุม และถ้าหากพบว่าเขามีความผิดจริง เขาจะต้องถูกเผาทั้งเป็น โลเรนโซเขาจำหัวหน้าทหารยามคนนี้ได้ว่าเป็นฟรานเชสโกซึ่งเป็นคนสนิทของพระสันตะปาปา เขารู้ว่านี่คือแผนการของพวกวาติกัน ที่ต้องการจัดการกับ DaVinci แต่ทว่าในทางกฎหมายแล้ว เขาก็ไม่สามารถแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมได้ ดังนั้นเขาจึงต้องเฝ้าดู DaVinci ถูกนำตัวไปขึ้นศาลแต่ด้วยความเป็นอัจฉริยะของเขา DaVinci ไม่ยอมให้ใครมาบงการ เขาซ่อนกลเม็ดเด็ดพรายบางอย่างไว้ เพื่อหลุดพ้นจากสถานการณ์เช่นนี้ และพร้อมที่จะแก้แค้นคือ ก็จบลงไปกับ DaVinci ใน EP 3 แล้วนะครับ ตอนนี้ DaVinci เริ่มถูกแยกให้ออกห่างจากโลเรนโซไปทุกที เขาจะพลิกสถานการณ์แบบนี้ได้อย่างไร และพวกวิตกกันเขาต้องการอะไรจาก DaVinci กันแน่ เป้าหมายของพวกเขาคืออะไรกันแน่ ตัว DaVinci หรือหนังสือแห่งใบไม้ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ช่วยกดไลค์ทุกคนนะครับ และติดตามกันใน EP 4 นะครับหวัดดีครับ